สวัสดีจ๊ะนี่สวัสดีสวัสดีกัน สวัสดีพ่อเม่พี่น้องสบายดีเอพีเก่าและเอซีใหม่พี่น้องเว้มนี่พาครอบครัวอยู่ให้อยู่ส่วนพอดีหลักๆก็คือไปทางรเลบาเียญามันต้นนี่นะพี่น้องไว้มันต้นไปนี่ราคาขึ้นขึ้นโมลายพี่น้องแต่เอาชิกนมันก่อนเก็บเงินลายๆใด้เข้าป่าบ่มีเงินเข้าป่าแล้วบ่มีเงินเติมน้ำมันมากับ ลานจะหนี me. oh, life, ่โอ้จะหนี謝謝่จะได้พ่อไม้แล้วจะหนี่จะได้พ่อพ่อไม้ไปจะหนี่ฮะแกมแดงเนอะจะหนีนี่เลน้องๆทองคนพิดกันตลอดเิมีให้บาบนนำกัญญาบ่มีแคลอะไรเบื้องหน้าแคลกัญญามากับเมพิมคนบ่งามคนช่วยเหนื่อยปะ นะยอดนี่เก็บยอดมันตนสิได้กินข้า ด้นแล้วบรเิเวณนาพี่น้องดินมันบริยักงามปันใดปกติก็คือเฮดนากับอยู่กับพ<ม>่อแม่อายน้องปีนี่บริเ็ดนานีของกิน ผักงาคากิงก <c ười> ินแบบธรรมศาสตร์จะมาให้ลูกๆมาบนําเห็นแต่หอยหอยมูบานชิได้ไปทั้งเย คันว่าเขาขายตกอยู่ราคาพันป่ายพูกหอดช่องพันหมูใหญ่แล้วหมูใหญ่แล้วสับสเช้าดอกพี่น้องลูกตำเจวกินอ,อ,อ,นอ่ใช่อ่ใช่อหอยทั้งหอยฟ้านอยหมู เพิ่มลืงายบูงูนะแม่ง่ายเกาโลเกาโลไม่เลยเมื่อใดชี่เก็บเข่าหุดเข่าปทางปืนนะเข่าเข่าให้เข่าให้งามปีนี้ใช่เหรอยันไปบนอื่นแล้วไม่เอาน้องมาซองน้องมาวระเดี๋ไปหมด

เออเอานอนเรจะนี่จะนี่ยันติดโทรศัพท์มาเบิร์โทรศัพท์จนี่เบรเอยเบิ่งนหันะเบิ่งหนี่ยกระยาเบิร์ขี้มีเอ้ยสามไปเย็นื้นนี้วันทิมือนวันจันทร์ไปเียนต่อวันนี้เป็นวันพักทาพิม อยู่เฮือนบ่ามาีไผอยู่เฮือนเผ่าเฮือนยองขบงงามาเลยขห้เขาให้เอ,อื้อยนะนะทางบนขา่อยไอเฮียงอแม่เพิ่นปลูกเขาให้งามอันนี้ก็เขาให้มามื่อกี้ก็ไปเอาเอาเขาให้เลยไปนำมูเลย ชอบจนจนนี่จะชอบจะเป่าช่อง4 6 7 7ชอบจระไนชายละไทยเมืองกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเออยู่ให้อยู่ส่วนอยู่กับครอบครัวยังไม่ทันได้ไปป่าจ้าจะโดยตะไมเฮียดูกำลังอยากเข่าช่องมงช่องมงตอนเที่ยงกิ้งขมิ้งกินนกิ้่กินข้าวแม่ ขงเขาก็ไม่พิมพ์มาได้กินข้าวนำกันม่พิมมาคันพอพิมทีานเเอาพัวใหม่อีกคือคันเคียยามันเนาจะนีเนาะจะนีใช่ได้พ่อใหม่ว่าจะนีจะได้รอเี่ยวเาอเงยจะนี้ได้ตเลจะนี้มีจานอะไร ไม,ไม่มีเดียวยจ้าพับมีประมาณ4-5สนิทประมาณนี้แหละย,ยอดมันต้นก็นมีมักบวบก็มีมักหน่อยๆก็มีดูสิพักคุบสุด <c oughs> แม่ไปบ้านจ้าแม่บูกินเข้าบ่แม่มาม,มีพิมพ์กว่ได้เอาปาปิงลปลาตูวตัวแม่บูกินข้าวให้เป็นตะกองให้ เราตาเนแบบใส่าปรยาเปดจางเน่ยปะปหน่ะมาจางเกลกก็โดยนะจ้สันเพื่อเพื่ออยากเลี้ยบเยอะอันบอมก็ตายเลยายเม็ดชงแร่อยานอนชงขาดแล้ว ส่งคาราอเกมิเนาะปันบี้ยไรอันเอันเจตาเอ็นคิม yeah ีบ่มีชงไซแล้วตบองกตะกัเบี้เจเจรมัน่ลวกมัน่ลวใช่ชุดแดงเลยครับไดคิมมีใส่ชุดแดงเชือกแดงทรงก็แดงจิจาเลยอย่นี้กินเยนเอกินอิ่มเ้อใหญ่ไปไง กินข้าวอิ่มจะไหนเอาก็ชอบข้าวใส่รถไทยด้อลุงเมื่อยจะไหนลุงเมื่อยได้จ้างจ้งอะไรน่อยหน่ขึ้นมีหน่อกินข้าวไปแล้วไงช่วงนี้มาแต่ป่าพอดีช่องคนนั้นเสียชีวิตผู้เฒ่าอะไรก็ละลานผู้น้อยหน่อยน้องผู้น้อยแปดปีแปดปีแล้วผู้น้องใหญ่แล้วแต่ว่าผู้หญิงพรจ้าองค์หนคนอื่นแสดงเสียใจนำครอบครัวหลังจากอ้าวอ้าวคนตายหรือว่าพ่อพ่อผู้ลาหน้อยนะ พอมันตายแล้วประมาณบฮอดเดือนน้องเมพิมหฮอดบเดือนช่องเดือนพอมันหลังจากพอมันตายนะจกว่าเดือนปลายเดือนปลายประมาณนี้แหละพอมันตายแล้วต่อไปกับลูกมันมันอีกได้ขอบรัวหนึ่งช่องคนเลยเสียชีวิตพีน้องไงสามเดือนสี่เดือนอยู่บ้านเฮาเป็นคนเป็นคนผู้ตาย อยู่โปตายลายลิปีนี้หลังจากกินข้าวกินน้ำพี่น้องในพานบริ่ายตอนเลาะปลานะเราไปหาหมูบ่พอ่อพี่น้องเลยแลมันไปใส่แล้วขนาดเอาน้องมาสองมู่บ้านเป็นมู่ป่าตัวใ <laughs> หญ่มู่บ้านพี่น้องแม่เพิ่นมาจักเลี้ยงสุดท้ายมันกลับไปบ่อยู่ลแลกแล่ห้ากลับไปกลับมานำหอยบว่วเห็นกลับก่อน เอาเข้าใส่รัตไทยแล้วก็ไปไปทางเชียญามันอีกทางชวนเชียญามัน หญ้าเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยอนามัยเบิ่งนี่แล้วเฮาสินมันเลยนี่เสียญาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เฮาตัดลมันตัดลมันพอดีกนมันเลยตรงนี้ยังบ่ทันได้เสียญาเสียญาทางนี้ก่อนมันแต่บีกายมันหัวใหญ่ยกบ่ขึ้นพี่น้องยกบ่ขึ้น มันหัวใหญ่มันมาจากประเทศไทยละมันมาจากประเทศไทยนะละมันทีนี่แต่เบื้องนี้แหละฮะชีายคายเก็บเงินได้เงินแล้วก็ชิได้เข้าป่าต่อเฮ็ดคลิปต่อบุมีเงินเข้าป่าแล้ว ซื้ออุปกรณ์เขา้าปลาเครื่องเก่าเข้าปลาตกมาปีชาหาเงินเดือนกะตกต่ำไม่หลีพี่น้องแต่ละเดือนห้าสิบดอลเจ็ดสิบดอลประมาณนี่เจ็ดสิบดอลลาร์ทุกคนเลยถ้าเป็นเงินกีบนี่ยอดได้จากยูทู e กับประมาณลานาป่าย,ยานั่นแหละกับบุกุมม่าอีก ซื้อเครื่องให้ลูกได้ใส่ซื้อเครื่องอุปกรณ์ไปทำไปเหียนแล้วก็ซื้อเป็นงนอกเป็นงนัวจะได้เข้าไปพอแห้กันทคนต่เนี่ผู้ขอพุ่นเลยประมาณทกตาหนึ่งนั่นแหละมันมันนี่เระตกอยู่10บสิบสบปาโตนประมาณนี้แหละบุหรี่คือพีกายทางนี้เศร้าเศ้าปตน กะชีโบมียังมาพักมาต่อพี่น้องมืนทวา่าเฮาโบไดเมื่อยมาเชียร์ญาต่ออีกปกติลานเชา้าชีห้าคนมื่อนี้มากับเมย์พิมเด็วมากับลูกๆทางล่างนอนแล้วทางล่างเอาเข้าพี่น้องไอ้เข้า หกเจ็ดเจ็ดกระสอบประมาณนี้เลยเข้าไม่ปีนี้ได้กินเข้าไใหม่แล้ว เฮือนเอารถไทยปะอยู่เฮือนพี่น้องพอดีเอารถจักไตหาขุดกิโลยังบม่ทันได้เปลี่ยนเครื่องเนาะพี่พิมกิโลหาขุดกิโลก่อนมาหออเฮือน,อนถอดลูกบอลมันก็ได้มันจังเฉบ มาเขาเดือนพี่น้องเลยนี่พอสิถ่ายตอนขุดพอดีแบตมันเบิดบ่ได้ไลฟ์บ่ดลฟ์พอได้กินพอได้ตอนให้ลูกกินคนบ่งามแต่ว่าใจดีเนอะแม่พิมพ์สวัสดีมันนี้ผักพรนมอพิมพ์แม่พรเนาะมือื่นไปต่อ พงเฮียนก็ใกล้ๆนี่แหละบอกพิมพ์กัญญาใกล้ๆบ้านก็จะไปเฮียนใช่ไหมน้องได้ยังกินมานี่คอยมีแล้วหันกินเจาไป้อบนำอะไรนำยังยังอับนำเนอวัดไข่ไข่มูกเลยกี่ล่กี่ลโออยากกินกิโลอ อาหารแรงพี่น้องอเต็มโลปลายโลปายมาเดินมาเดินทุกคนชเนีเ้งมือบุษาว เบิ่งเบิ่งเบิ่งทางนี้สบายดีสวัสดีกันเนี่ยสดีคิมีแต่แพงนคิมีคิมีสบายดีบ่กินยาเขาวห้ขนมในจานนี้คิมีนือม cái cái lên lên nó sang nó nghe lắm